เขาเลือกทางเขา ถ้าเขาไม่คิดให้ดีๆนะไม่คิดถึงประเทศชาติ ไม่คิดถึงแผ่นดินไทยไม่คิดถึงประชาชนที่อยู่ในประเทศให้ดีๆเราจะต้องเสียเลยค่ะ เราจะต้องเสีย เพราะฉะนั้นตรงนี้การต่อสู้ตรงนี้ SM ดูแล้วว่า หนึ่งที่สำคัญเราขยับกันไม่ได้เลย ถูกจับกันก็เยอะถูกตาเขาเรียกนะ ตาข้อกฎหมายเอาไว้อะหมายหัวเอาไว้ก็เยอะ นะ คุณ ชื่ออะไรฮะกูเงิดไหลสู่ประเทศไทยฝากไปถามท่านผู้ใหญ่ ผู้นำผู้ใหญ่ ฝากไปถามท่านผู้นำหน่อยครับแถวยุโรปมีประเทศไหนบ้าง หรือออกวีซ่าให้ผู้นำไทยไหมครับ ประเทศไหนล่ะ ในยุโรปมันเขารู้ประเทศไทยแล้วว่าเกิดอะไรกันขึ้นค่ะ แต่หนึ่งเขาเข้าไปแทรกแซงใน การเมืองเราไม่ได้ ขนาดมีนักหนังสือพิมพ์ต่างประเทศที่อยู่ในไทยอ่ะเขายังมีข้อจำกัดเลยนะฮะห้ามยุ่งเรื่องการเมืองค่ะ ห้ามเขียนเรื่องการเมืองถ้าเขียนเขาก็ต้องกำหนดไปว่าคุณต้องเขียนอะไรตามที่เราเซ็นเซอร์ คือ ให้ความสามัคคีไว้อะฮะ อย่างเช่นว่า เห็นได้ข่าวมาว่าจะอนุญาตให้เปิดทีวีออนไลน์อ่ะโถไม่เปิดมันจะดีกว่าค่ะ นะ ไม่เปิดมันจะดีกว่าเพราะถ้าเขาอนุญาตนี่คือ อย่างน้อยๆเขาต้องขอชื่อผู้ร่วมงานทั้งหมดค่ะ ขอชื่อผู้ร่วมงานทั้งหมด ของแต่ละสถานี แล้วเขาก็จะต้องกำหนดด้วยว่า คุณออกได้แต่คุณต้อง พูดในขอบเขตของ ข่ายเข้าข้างทหารเพื่อให้ทหารเดินหน้าปฏิรูปค่ะ จะเปิดทีวีแล้วมานั่งพูดถึงเรื่องฝ่ายตรงข้ามเหรอเรื่องทหารเหรอเรื่องค้านทหารเหรอไม่มีทางอะค่ะ โดนค่ะ ไม่เปิดมันซะเลยดีกว่าค่ะ ไม่เปิดมันซะเลย นะคะถึง Voice TV เขาเปิดได้ไหมเขาก็ไม่มานั่งพูดแล้วรายการเรื่องการเมืองพูดเป็นเรื่องอย่างอื่นเขาแล้วค่ะ เขากำหนดเราหมดค่ะเขาเป็นผู้กำหนดชีวิตเราค่ะ เวลานี้ประเทศไทยเป็นผู้กำหนดชีวิตและหนทาง ให้ประชาชนค่ะโดยไม่ต้องมาหืออือค่ะ ชอบไม่ชอบ กดออกมาได้แบบนี้ เขาไม่มาสาวใส่ยังถามว่าอ้าว เราจะทำอย่างนี้กันนะจะเอากันหรือเปล่าอันนั้นแฟร์ค่ะ อันนั้นยังถือว่ายังเห็นกับหัวเราค่ะ แต่เขาออกกฎมาแล้ว ทำอย่างนี้นะต่อไปนี้จะเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้ เผด็จการค่ะ เผด็จการ เพราะนั้นการต่อสู้ของเราไม่ใช่ง่ายนะคะ คนที่เป็นมวลชนเดินตาม Facebook คุยในไลน์ นะคุยตามห้องเว็บไซต์ ขอให้ระวังตัวกันนะคะ เพราะตอนที่คุยแล้วคุณไม่ได้ไปคิดหรอกว่ามีคนมองคุณอยู่ ห้อง SM ก็มอนิเตอร์อยู่ค่ะ มอนิเตอร์ทุกเว็บที่เล่นการเมืองค่ะ นะคะ คุยกันปกติอย่างที่เว็บ SM ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะเราไม่ได้ไปด่าเสียหายหาย เราลากข่าวจากที่ เขาออกกันนั่นแหละ ที่ในไทยอ่ะเขาออกกันเราลากมาคุยกันมาวิเคราะห์กันค่ะ นะเราลากมาวิเคราะห์ ไม่ใช่ต่างคนต่างเอาไอเดียของตัวเองมานั่งด่ากันไม่ใช่ค่ะ จะบอกว่าการต่อสู้ของเราเวลานี้ ตัว SM ก็ยังทำอะไรไม่ได้มาก นะคะ สวัสดีค่ะครอบครัวฮาร์ดคอร์นะคะ ก็ ไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงไปอีก2 เดือนในปีนี้แหละค่ะ นะคะในปีนี้ คือถ้าฝ่ายของเราที่เป็นต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไม่ได้ขยับอะไรเลยขยับแต่ในโลกไซเบอร์ออกมาด่ากันออกมาด่าเขา นะคะ พูดคุยกันด่าเขามันก็ไม่ได้ไปถึงไหนแล้วค่ะ ไม่ได้ไปถึงไหนหรอก ใครจะมีเวลามานั่งด่าทุกวันด่านั่นก็โดนเขาแล้วค่ะ เขาจ้องเขามองเราอยู่คนนั้นจะโดนตามไอพีหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่าลืมนะคะเขาลงทุนซื้อเครื่อง เกี่ยวกับ การสำรวจติดตามในคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาลงทุนซื้อนะ ลงทุนอย่างมากด้วย เขาจับทางเราได้หมดแล้วอ่ะก็สลาย3 ครั้งเนี่ยแหละค่ะ สลาย3 ครั้งเนี่ยเขารู้เลยไอ้พวกแดงมันทำกันแบบนี้นะมันอย่างนี้นะมันอย่างนี้ เขาแก้ทางเราไว้หมดเลยอ่ะ เขาแก้ทางเราหมดเลยอะค่ะ ก็อยู่อย่างเงี้ยที่มานั่งด่ากันในไซเบอร์ในไลน์ระวังไว้เลยนะในไลน์ตอนนี้โดนหลายคนนะคะ เพื่อน SM คนสนิทก็โดนค่ะ ขนาดไม่ได้อยู่เมืองไทยนะแต่โดนคุกคามที่เมืองไทยค่ะครอบครัวค่ะ จับเอาไป4 วันเนี่ย จับเอาไปคาดคั้น4 วันค่ะ ทั้งที่ตัวเขาอยู่ต่างประเทศแล้วก็ไม่ได้กลับประเทศไทยด้วยค่ะ แต่ก็โดน เขาเรียกคุกคามทางไลน์อะค่ะ พอดีเขาไหวพริบทันค่ะ เขาไหวพริบทัน นะมันเป็นเรื่องที่เรียกว่า อย่าพลาดพลั้งกันค่ะอย่าพลาดพลั้งกัน ก็ปล่อยไปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคิดจะสู้ติดตามข่าวเอาไว้ นะคะติดตามข่าวเอาไว้ สู้โดยการที่เรียกว่ามาในโลกไซเบอร์ที่จะมานั่งด่ากันแล้วก็ ด่าเขานะด่าเขาอ่ะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ มันก็ไม่มีอะไรเหนื่อยเปล่าๆค่ะ การต่อสู้ในประเทศไทยเราเบ็ดเสร็จ เอสเอ็มพูดมาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่มีแดงทั้งแผ่นดินออกกันไปเป็นแสนๆจะบอกทำไมคุณคู่แค่นี้ มวลชนเยอะขนาดนี้ ก็เดิมๆมานั่นแหละค่ะ มันควรจะยกระดับในการเบ็ดเสร็จแล้วอะเมื่อมวลชนก็มีใจมี power เต็มที่จะลุยควรนั้นแหละตรงนั้นแหละค่ะควรที่จะ ให้มันเบ็ดเสร็จเสร็จไปเลยค่ะ มาขยักขย่อน กันจนอย่างที่รู้ๆอ่ะอย่างที่รู้ๆอ่ะนะพูดไปก็ซ้ำซาก นะเราผิดพลาดมาด้วยหัวขบวนเราทั้งนั้นค่ะ หัวขบวนขั้นที่หนึ่งก็คือคุณทักษิณเขาเป็นท่อนักเลี้ยง ให้เงินมากับพวกหัวขบวนก็มาทำอะไรกันมาทำอะไรกันนะ จน มีกิเลสเกิดขึ้น ในเงินค่ะ พอเห็นเงินเยอะๆมันได้กันมาง่ายๆกว่า เกิดกิเลสแล้วค่ะ เลยไม่ได้สู้จริงจังค่ะไม่ได้สู้เพื่อให้มันสุดซอยหรือให้มันจบเบ็ดเสร็จ ยืดเยื้อเอาไว้ได้เงินงอกเงย ก็กลายเป็นแบบนั้นไป คนที่น่าสงสารคือมวลชนค่ะ คนที่สู้จริงใจแล้วก็ ลากเขาออกไปตากแดดตากฝนเนี่ย พวกนี้น่าสงสารค่ะแล้วเวลาเขาโดนทหารไปลากถึงตัวที่บ้านมีใครจะรู้ไหม เอาไปไหน มีนะทุกวันนี้มีนะคะ ไปลากถึงบ้านเลยเนี่ย คนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องก็ได้แต่เห็นทำตาปิบๆกันทำอะไรไม่ได้ เข้าตัวไปแล้วไปเยี่ยมก็ไม่ได้เอาไปไหนก็ไม่รู้ เนี่ยเราโดนกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ บางคนเปลี่ยนที่อยู่มันทุกวันเลยค่ะ ก็โดนติดตาม มัน ไอ้นั่นนะคะมันหนักใจจริงๆหนักใจว่ารูปไหนเนี่ยจะไปกันรูปไหนเนี่ย จะไปชนะเขาได้ยังไงเนี่ย จะไปชนะเขาได้ยังไง ดิฉันนั่งคิดอยู่ทุกวันนะคะ ถึงปล่อยสมาชิกไงพูดคุยกัน ฟังเพลงเล่นกันให้สบาย SM หนูจึงจะไปทำสวนมือทำแต่หัว SM คิดตลอดเวลาค่ะ เพื่อจะสู้แบบไหนดีวะ ก็เห็นที่สู้กลุ่มนั้นสู้แบบนี้ก็สู้อย่างนี้อย่างเงี้ยจำเจอยู่เงี้ยเขาไม่ได้มาสนหรอกค่ะเขาจะจับเราอย่างเดียวค่ะ เขาไม่ได้มาพูดที่เขาจะเอาจะมาทำตามที่คุณพูดนะตามที่คุณด่าเขาไปอ่ะไม่นะคุณโดน มันก็ได้กันแค่นี้ที่มองเห็นก็ได้กันแค่นี้ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ แต่ละคนที่นักสู้ต่างๆโอ้พี่ขยับไม่ได้เลยโอ้พี่ขยับไม่ได้เลยนิ่ง เป็นอะไรเลย นะฮะ ทั้งนั้นน่ะ SM คุยติดต่อคนหลายคนค่ะ ขยับกันไม่ได้ นอกประเทศทำอะไรได้อะก็ทำได้ที่เห็นในวงการไซเบอร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นอย่างเงี้ยก็คิดกันสิคะ พอเห็นแล้วถามตัวเองเลยค่ะได้ทำอย่างนี้เลยไปสู้ชนะตรงไหนวะเนี่ย ก็ต้องถามละ ถ้าเห็นการเคลื่อนไหวใน ข้างนอกรอบนอกอย่างเงี้ยต่างประเทศเขามีขอบเขตค่ะเอาเขาบอยคอตประเทศไทย ดีไหมงามหน้าไหม สะใจไหมเปล่าเลยสำหรับพี่เซมสำหรับคนอื่นไม่รู้นะ สำหรับพี่เซมเศร้าทันทีเลยโอ้โหเว้ยประเทศเราถูกซ้ำเติมอีกแล้วเนี่ย คนในประเทศเราถูกซ้ำเติมอีกแล้วเนี่ย เขาก็ให้เราเป็นหมาหัวเน่า นะคะ เขาให้เราเป็นหมาหัวเน่าสบายใจไหมในฐานะคนไทยเนี่ย ฐานะคนไทยเนี่ย เฮ้ยเขาดูว่าเราเป็นคนอย่างนั้นไปเลยมันไอ้แค่คนจำนวนน้อย ประชาชนมีเป็นตั้งเยอะแยะ ต้องมาลำบากไปด้วยอย่างเงี้ย ลำบากเอาดัดนิสัยให้มันไม่มีกินมันจะได้ลุก จะกล้าลุกกันเหรอ ลุกขึ้นมาเขาก็สอยอย่างเงี้ย ความโหดร้ายเขาเราก็เห็นมาอยู่แล้ว จากที่เป็นนักกล้าก็ต้องเป็นนักกลัวไปเลยค่ะ ในประเทศน่ะ จากนักกล้าเป็นนักกลัวไปเลย มันเหตุการณ์มันต้องยอมจำนนนะคะในประเทศเรานะ มันต้องยอมจำนนอย่าว่าในประเทศอะไรคุณทักษิณยังยอมจำนนเลยค่ะ คุณทักษิณยังยอมจำนนเลยมาหนังสือพิมพ์ลงมาโอ้โหจะโมโหน่าดูเลย เอสเอ็มบอกคุณ หยุดเคลื่อนไหวการเมืองเหอะเอสเอ็มเขียน ไอ้นั่นไปคอมเมนต์ คุณหยุดไปเถอะนับถือคุณไม่ได้เกลียดคุณเลยนะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของประชาชนถ้าลุกกันไม่เป็นก็ช่วยเหลือไม่ได้ เพราะประเทศจะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยประชาชนค่ะไม่ใช่ด้วยคนใดคนหนึ่งค่ะ ด้วยประชาชนล้วนๆเลยประชาชน แต่ไม่ใช่เพื่ออุ้ยต้องรอ ขี้ไม่ออกเยี่ยวก็ไม่ออกอุ้ยไปหานายขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่อุ้ยไปหานายจะเพิ่มตำแหน่งจะลดตำแหน่งอุ้ยไปหานาย โอ้โหมันเด็กๆเลยนะนะคะ มันระบบอะไรของเขานั่นน่ะ มันระบบอะไรของเขาคะ เอสเอ็มยังดีใจเลยเฮ้ยไม่มีใครแล้วประชาชนลุกขึ้นเองแล้ว มาช่วยกันคิด นะคะมาช่วยกันคิด ตามแบบภาษาประชาชนนะคะ แต่นี้มันก็ยังไม่ใช่มันก็ยังอะไรกันอยู่ของเขาเนี่ย มันอะไรกันอยู่แต่ที่ดูเนี่ยมันเขาไม่ยอมค่ะเขาจะปฏิรูปเขาค่ะ เขาจะปฏิรูปเขา แล้วเขาก็ไม่ยอมที่เรามาค้านที่เรามาด่าหวงเหวงหวงเหวงก็ไม่ฟังอ่ะเขาเอาโทษเราอีกด้วย ถือว่าไปค้านเขาค่ะ ถือว่าไปค้านเขา เพราะนั้นเราทำอะไรยังไม่ได้เงียบๆกันไว้ก่อน มีสถานที่เอาไว้ ปุบปับใช่เวลาแล้ว ใช่ไหมฮะอะไรเรายังมีที่พบที่เจอกัน ที่ ปลอดภัย ก็รักษาพื้นที่กันเอาไว้ค่ะ นะ รักษาพื้นที่กันเอาไว้ ตอนนี้ก็ไปได้อย่างนั้นน่ะฉันก็ดูคุยหลายที่ค่ะ ก็ไปได้อย่างเงี้ยเขาบอกตอนนี้ก็ให้นั่งดูเฉยๆ ให้เรานั่งดูเฉยๆทำอะไรมากกว่านี้ทำไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเขาจะมีอะไรกัน ทะเลาะต้องเลาะอะไรกันงัดข้อกันจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้บางคนบอกมีบางคนบอกไม่มีนะคะ เราก็ต้องดูไปอย่างเงี้ยค่ะ ต้องดูไปอย่างนี้ นะคะ ก็ ถึงบอกไงคะว่า SM ทำอะไรไม่ทำสุ่มสี่สุ่มห้านะ SM ทำอะไรทำจริงจังค่ะ ทำจริงจัง แล้วก็คิดอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าคิดว่าเราทุ่มเทแล้วควรจะทุ่มเทให้เกิดความสำเร็จ แต่การ ลงมาต่อสู้นี้ไม่ใช่ SM คนเดียว มันต้องต่อสู้ร่วมๆกัน นะคะต้องต่อสู้ร่วมๆกันแต่ว่าตอนนี้มันอย่างที่พูดนะมันมีการขัดแย้งกันมาก มันมีการขัดแย้งกันมาก ชุดนี้นะชุดต่อสู้ชุดนี้นะคะไม่ใช่ชุดไม่ได้คิดถึงนปชนั่นเรียบร้อยไปแล้วค่ะ ชุดเนี้ยที่ยังมีใหม่อ่ะ แล้ว SM ไม่ร่วมด้วยค่ะไม่ร่วม รู้จักหน้าใครเป็นหน้าใครหน้าใครเป็นใครทั้งนั้นน่ะ รู้จัก ขอเดินของ SM อย่างนี้ SM ต่อสู้นี่ไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัว SM เอง นะคะเพราะไม่ได้กลับไปอยู่เมืองไทยอยู่ที่นี่ค่ะ ต่อสู้เพื่อคนในชาตินะคะ แล้วก็ คนในชาติก็คือพี่น้องของเราค่ะ ถ้านึกถึงชาติอื่นจะเข้ามาวุ่นวายนี่คิดแล้วโอ้โหมันเสือกทำไมวะเนี่ย อ้าวก็คนของเราพาเขาเข้ามาเองอ่ะ คนของเราพาเขาเข้ามาเอง นี่แหละค่ะ ต้องคิดกันนะเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ เรื่องจีนเรื่องอเมริกาอะไรเนี่ยต้องคิดกันเลยนะคะเรื่องใหญ่นะจะบอกให้รู้ จะบอกให้รู้ค่ะเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ ก็ต้อง ศึกษากันให้ดีนะคะ SM จะไม่พูดเพื่อจะนำทางชี้ทางหรือว่าปลุกปั่นหรือว่าคุณต้องมาฟัง SM ต้องมาตาม SM ไม่ใช่นะคะ คุณต้องคิดกันเองได้ว่า อเมริกาดีตรงไหนจีนดีตรงไหน แล้วจะยังไงล่ะ นะฮะผลที่ออกมาแล้วจะยังไงล่ะ อัตว่าอันนั้นดีไอ้ผลออกมาแล้วจะไงดีจะยังไงล่ะ เราก็รู้อยู่แล้วประเทศนั้นอะไรยังไงประเทศนี้อะไรยังไง เรารู้อยู่แล้วแต่ประเทศไทยเรายังหาความสามัคคียังไม่ได้เลย เนี่ยค่ะ มันคิดแล้วก็น่า อึดอัดใจนะแล้วก็ เวลาที่ทุ่มเทไปอะยุคเนี้ยรู้สึกว่าเนี่ยทุ่มเทไปเนี่ยตลอดมาเนี่ย เรายังไม่ประสบความสำเร็จแล้วถ้ามาบอกว่าอีกยาวนาน SM ก็ไม่ไหวนะคะ อายุ SM แค่นี้แล้วอะอยากจะทำอะไรเป็นส่วนตัวตายแล้วเอาติดตัวไปได้อะค่ะ นะแต่ตอนนี้มัน